ทุกคนคือใบอะเข้าไปเล่นโหมดทั่วไปมา แล้วเนี่ยใบก็โดนยิง แต่สงสัยว่าน้องจะเป็นบอทค่ะ เพราะยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดน โอ้ยแล้วใบเผลอต่อยเขา <laughs> ได้เวลาสนุกแล้วสิ แล้วคือนิสัยใบขี้แกล้งอะเนาะ ใบก็เลยแกล้งน้องไปเลย นี่เธอขึ้นรถไหมน้องบอท <laughs> อ้อยอ้อยมีฟลุกยิงโดนใบด้วย เกือบตุย แล้วจังหวะเนี้ยทุกคนใบตั้งใจจะเหลี่ยมเขา แต่เขาหลบใบทันนะเขาหลบทันได้ไงก่อน ใบอุตส่าห์เล็งไว้แล้วนะแง่หรือว่าจริง ๆ แล้วน้องจะไม่ใช่บอท <laughs> ดูมีมุดมายืนข้างๆด้วย <laughs> แกล้งทำผีหลอกไปเลย แบลใบน่ากลัวไหมคะ <laughs> เอ้ยเขาจะมุดอีกแล้ว <laughs> สรุปน้องเป็นบอทหรือเปล่าวะ ทุกคนคิดว่าไงอะน้องจะใช่บอทปะอะเอาหัวใจไปหนึ่งดวง <laughs> อย่าวิ่งหนีดิ สงสัยจะเขิน แล้วตอนเนี้ยทุกคนดูนะ อยู่ๆเขาก็วิ่งเร็วมาก เดี๋ยวนี้บอทมันวิ่งเร็วแบบนี้เหรอคะ ดูดิมีย่อให้ด้วย แต่เขาก็ยังยิงไม่โดนนะ เนี่ยเราก็วิ่งเร็วอีกแล้ว น่ะ มีเลงด้วย สงสัยจะเห็นตัว โอ้ยทุกคน แล้วตอนนี้มันมีตัวจริง ๆ โอ้โห แล้วคือน้องวิ่งเร็วมาก <laughs> อ่ะมีตัว แต่เดี๋ยวนะ ตัวมันอยู่ตรงนู้น แล้วน้องยิงอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยเราไปเปิดต่อยเขา <laughs> แล้วทุกคนดูตอนเนี้ย น้องกับอีกตัวล้มพร้อมกันเลย หรือเขาจะมีสายสัมพันธ์บางอย่าง อ้าว งงนะ โอ้ยมาจากไหนก่อน